ครับผมก็สวัสดี เพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมถอนมันช่างผีอีกวันนะครับ โอ้ หญ้าเยอะมากนะครับ ตอนนี้อายุไม่เยอะนะครับอายุไม่เยอะประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
ย่าย่าไม่ยอมเลี้ยงหลานเลยเนี่ยย่าเนี่ย
ประมาณเจ็ดเดือน นี่นะครับ หัว ก็ไถก็ยากๆหน่อยนะครับเพราะว่าหญ้ามันเยอะแล้วก็หัวเขาค่อนข้างที่จะลงลึกแล้วก็ยาวนะครับ
เป็นพอโรงพยาบาลเลย
อ้าว
เออ
เลือดแล้วนะ
มามาคนเลยจ้า
นี่นะเพื่อนโอ้
พอโรงพยาบาล
โห
บอกแมน
ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ
พอโรงพยาบาลด้วยนะ
แต่ว่าหัวดีมากเลยอายุน้อยกว่าเพื่อนนะครับมันไร่นี้เพราะว่าเขา
เนี่ยสองกอสองสองกอได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
ปลูกแล้วไม่งอก ฮะ
สองกอได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
เลือดเลย
เนี่ยมันมันหัวไม้
ไม่หัว
ไม่หัว
อันนี้อันนี้มันหัว
มันหัวตัวอย่างนั้น
ตัวตัวนั้นมันมันไม่หัว
แล้วมันหายไปครึ่งหนึ่งนะ
นี่มันในหัว
ของในหัวในหัว
อ่ะ
พอเลี้ยง
ลุงโฟ
เมาเอ็มร้อย
เมาเอ็มร้อยตายแล้วเอ็มร้อยก็ขึ้น ขวดหนึ่ง เท่าไรนะสิบสองบาท
สิบบาท
สิบสองมาแล้ว
ระวังตัวลงคุยสองบาท
ตรงคุยซื้อบ้านใครครับสิบบาทครับ
มันไม่เขาขายแล้ว
สี่สิบบาท
ไม่ไอ้สี่สิบบาทสองสาวหรือเปล่า
บักแปดบักบักเลขแปดแปดบ่
สองสาวสาวอุบล มานะไอ้ปลาป้าป้า
นี่
โชว์หน่อย
นี่
หัวไม้
หัวหัวมาก
<laughs>
นี่มันหัว
หัวหมากลูกหัวมัน
หัวมัน
อ่านั่น
บัดโคโรงพยาบาลนะมึง
คนละครึ่งมานั่นบ่
เดี๋ยวกูดิ้ง ไหนจะซอยโคโรงพยาบาล
เออ
ไหน
นาโครงบ้านมันนะ
ตัวเองโคโรงพยาบาล
นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวพามาดูกองนี้นะครับ อีผมเลยชอบจริงเลยครับพันนี้นี่
ผมถอนตรงนี้
อายุน้อยฮะคุณถอน
ใช่ถ้าตรงนู้นคนคน้อื่นถอน
อุ ยนี่นี่นี่สัมโพตุบาเคอร์
นะ
สองสองต้นนะดึงให้ผมดูหน่อย
ระวังอย่าถอนนะไอ้ไง
ไปทำอะไรมาไอ้เงงนะ
ไม่ปวดจืดจืดจืดเหมือนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทำไมจะตอดฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ช่วยก่อนฮะอย่าเพิ่งมาสนับสนุนทางนี้ฮะ
เจอเจอ
อันนี้คนยกนะนู่นคนถอนอยู่นู่นคนถอน
เออใช่อันนนคนถอน
น้องคนถอนเจ้าของแล้วถอน
นี่คนยกนี่คนยก
คนคนถอนนั่งอยู่นู่นนะ
คนถอนอยู่นู่น
อันนี้คนยกนะเนี่ย
อันไหนฟังฟังในหัวฟังในไม่หัวนั่นพี่เบ้า
ยัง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 ไม่ถึงหัวพี่บ้าวยังไม่ถึงหัว หัวจะกองทางนี้เนี่ย
อันนี้เราเบอร์ป้อยไหนก็เป็นนำนี่
นะ ปล่อยรู้
โอ้ยนี่นี่ ฮะทมถึงกับทมไม่เหมือนเดิมเหรอมาแข่งกันมาผม
อ๋อ
มันแทงไม่ถึง
มาต้นเล็กนะ
มันหัว
โอ้ยเมาไปกันคือคือกันนั่นละ
อุ้ยมันต้นต้นน้อยอุ้ยคือกันนะบาย
ไอ้ยี่ดาท่าน มาเด้อ
ถอนมันยังไงมันไม่หัวเลยนี่
ผมจะนั่งแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปดูอีเขียวนะครับ เอาหัวไม้ หัวไม้
หัวมาก บอกหัวมันไม่ได้หัวมากอีก
อุ้ย มันติดนะซัมเปอร์นี่มันติดอยู่ตรงเยิงนะ
นั่นบอก
นี่มันขาดอยู่ตรงเยิงนี่แหละ
อู้ยกดบอสเด้อ โทรเองกันซะ
ไม่ได้โทรหรอกมันขาดตรงเยิงนี่แหละ เดี๋ยวผมจะมาโปรยตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่โปรยตรงนี้แหละ โอ้สันเบอร์นะสาว โปรยเถอะวะ นะสาว ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ เขียว โอ้ย ขึ้นไหม
อุ้ยบอกโทรเองกันซะ
ไม่ได้โทร ไม่เคยไม่ไม่เคยโทรแลดหรอก เอา เมิมไหมเมิมครั้งอะ เมิมเมิมหรือไม่เมิม
โอ้พอใช้
เฮ้ย เออนี่บองโอน เมิมเมิมเมิม อุ้ย
ไอ้ทึดไอ้ทึด
เอากันกันเนื้อกันเนื้อ
โอ้ยอะไรยัด
เฮ้ยกันโชว์ด้วยวะไอ้เจ้าข้างทึดด้วยวะเอาข้างทึดมาโชว์หน่อยนั่นนะครับ อุ้ยมันก็มีขาดบ้างนะครับเพราะว่ามันลงลึกนะครับนี่
ทำนอกอ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ
ทำปุ๋ยครับ
ทำไมมันเมิมจังล่ะ ไหนมันขาดตรงไหนล่ะลุงโฟ มาตามมาเด้อ
ไม่แน่ลูกบอกกันซะ
เดี๋ยวผมไปตามอีเขียวก่อน อีเขียวลุยหญ้าอยู่คนเดียวนะครับ แอนตับมากนะครับเจ้าของเขาเชื่อมไว้เลยนะ เออหาเรื่องหญ้าตอม หญ้านั้นกองกันไปเต็มหมดนะ ใจไม่ได้ตอนนี้ ไม่ขึ้นนะ เอาไว้นี่แหละมันขาดนะครับมันขาด ช่วงถูกไถนะครับ หญ้ามันเยอะนะครับแล้วมันก็จะดัน ดันให้ผานไถขึ้นมานะครับ ดูหญ้า หญ้าต้นนะไม่เท่าไหร่หญ้าที่มันเป็นว่านนะครับมันไม่ขาดนะครับหญ้าต้นนี่มันสามารถตัดไปข้างใดข้างหนึ่งได้นะครับเพราะว่า เชื่อมเหล็ก อัดไว้ให้นะครับ แล้วไอ้เขียวก็เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนท่อมาด้วยนะ กระบอกเจ้าของเขาว่ายังไง เจ้าของเขาว่ายังไง ดังแต่ท่อรอบไม่มาวะ โอ้ยทางทางทางเล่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  โอ้ยทางทางทางเล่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  เออได้เลย โอ้ยทางรถทางรถ อะไรเนี่ย อ้าว ต่อหน้าตาตาเลย
โอ้ โอ้เราความยาวอะไรยึดเนี่ย
นี่หลังขาดแล้วนี่
เออนั่นหายไปไหนหมดอ่ะ
บู๊ฉีกหมดเลยดู ขามันไม่มีขาแล้วนี่
เออ
ขามันขาดหมดแล้ว
แย่แล้ว
หยาบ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  หรือโดนพอจะทางมันแตกแล้วนี่
แตกนะ
แตกฮะ
แตกบ่หรือเปล่า
ไม่รู้บอกน้ำมันมาจากไหนล่ะ
แตกแล้ว นี่มันมาจากนี่ ทางราว
อืม
โอ้
โอ้แรงเกินครับเพื่อนทั้งกระเด็นเลยนะโอ้ดีไว้จับทันนะครับไม่งั้นตีลังกาคว่ำอยู่ตรงนี้แหละ <laughs>
<laughs> ผมจะเอาอะไรยึด
มัดยังยืดเลยทีนี้
ผมจะเอาอะไรยึดเนี่ย
<laughs> เอาแล้วเพื่อนโอ้ได้ช็อตเด็ดเลย มาไทยเคี้ยวไม่ได้นะครับไทยเคี้ยวแล้วมันต้องมีอะไรนะครับ
ดูครับ โอ้ทั้งออกเลย แย่แล้ว
ตัวนี้ก็
เอออันนี้ก็เสียโอ้
หนีบหนีบหนีบได้อยู่ นี่
เดี๋ยวอะไรวะ
คือแสดงว่ามันรวมนานแล้วมันเจ้าของมาดูเอานี่ มันกินจนว่ามันบางหมดแล้วนะครับ <laughs> เกลียวเสีย
อืม <laughs>
<laughs>
ผมจะไม่นัดอะไรใส่เนี่ย
อีใส่ฝั่งนู้นใส่ฝั่งนู้นใส่ฝั่งนู้นกลับข้างนั่นละ ถังน้ำมันนะครับผม อยากจะบอกว่าไอเคียวใส่น็อตแค่สองตัวนะครับหน้าหนึ่งตัวหลังหนึ่งตัวนะครับ
อ๋อ ฝั่งนี้ก็เกลือเสียเหมือนกันนะ
ตายแล้ว
แย่แล้ว
ไม่ต้องใส่ใส่น็อตตัวเดียวพอใส่ข้างหลังตัวเดียวพอ
<laughs>
<laughs> แรงกระทั่งน้ำมันหลุด
ใช้ได้
กุญแจก็ไม่มีอีกแค่กุญแจผิดประเภทอีกแล้ว
อืม
อู้นี่แหละช่างเนาะช่าง โอ้ต้องตรวจ ถ้าขาดก็โทษคนไทยนะครับ
โอ้คนไทยยังดีนะครับ ถ้าผ่านอ่ะ
โอ้ย อู้โทษผ่านตายแล้วไม่ต้องไทยแล้วอย่างงี้เอากลับบ้านเลยผ่านนี่ รถไถไม่ทันนะครับ รถไถไม่ทันคนมาเยอะกว่ารถนะครับงานนี้ เอา
หัวดีกว่าหัวดีกว่าไถอยู่
จังบ้านนึงเอ้ยประปวนปรัง จังบ้านนึงเอ้ยประปวนปรังจากเด้อ จอย ประปรังให้พวกเต้นจะมาทางประปรัง
อืม
ไม่อยากจะคุยว่าเคยได้มาเหมือนกันบ่ครับป๋า
ได้มามามาเหมือนกันปวนปรัง
ปรังชนวง
เอา
ปรังเขาไม่อยู่ก็ได้เมียเมียปรังเลย
เอานั่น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 ตัวนั้นน่ะเออคนละพันคนละพันไม่ใช่พันหัว
นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ละหัวเลยนี่ก็หัว
พันนี้พันพันสตู
เออ หัว
อืม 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 อืม
เออ
อู้ยว่าบาป
หัวแค่นี้
ว่าบาปว่าพันไม่หัว
ไป
อืม
หัวมันหรือเปล่า
ขอควาย
สิบกว่าโลสิบกว่าโลอ่ะ
อ่ะยังไงรถไถ
ถ่ายทางรถ
บอกแล้วอย่าเพิ่งเร่งนะต้องเชื่อกับคันเร่ง
นี่ไม่ได้ถอนมานะถอนไอ้ที่มันรกๆเด้อ
ตอนนี้ต้องไปกับป่าแล้วงานนี้
ไอ้ก็ได้ช่วยไหมเนี่ย มันเจอร่องไหนเนี่ย สลับร่องหมด
ท่านดูนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ให้ถอนเอาเองนี่
ทำไมมันหัวดีแต่ฝั่งนู้น
ไม่ดีกว่า
ฝั่งนู้นหัวดีกว่าฝั่งกลางๆนะ
อุ้ยพี่ลองลองลองรถ ลองรถพี่หนักนั่งเลย
มีมาให้งัด
หนักนั่งเลย
อืมนี่วะ
โอ้ดีเกิน
ว่าแหละ
หลับยาวในงานนี้
ยาวใหญ่ยาวใหญ่หัว ยี่สิบกิโล
ไม่ใช่ดิน
มันมันมัน
โอ้โอ้ถ่ายรูปก่อนนะ
อือ โอ้โห
อ่ะถือไว้ถือไว้นะ
โอ้ยทำไมมันดูแบบในรูปมันเหมือนไม่ใหญ่เลยนะแต่ความจริงมันใหญ่มากนะเพื่อนประมาณแขนนะครับใหญ่ยาวนะ
ยาวใหญ่วันเลียด้วย
อุ้ยนี่ก็ก็ไม่สู้หรอกแบบนี้
โอ้ช้างยังแพ้พี่ดูช้างก็แพ้นี่อย่างนี้ อ๋อ
เมนโซไม่เอามือกันเลย
โอ้ยนะ
ก็เองอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
นี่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 
เอา อืมจิบจอย
เดี๋ยวจะโชว์
ห้ามตดนะ
เบาเบาเบาเดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรใครใครฟัน ใครฟัน
เอาใครฟันลีกู
ฟันมันไม่ได้จับเลยอ่ะ ไอ้ดินมันดูดด้วย
ถ้าดินแห้งๆกว่านี้มันถอนถอนง่ายนะอื้อ
อืม
ขาดขาด
แล้วหักแล้ว
หัก หักดังโปร
แค่นี้ก็เอาไป
โอ้ย
สิบโลสิบโล อี หน้าปลูกนะครับพันนี้ไม่รู้ว่าเป็นพันอะไร
พันร้อยหรือเปล่าหรือพันสอง
พันมันแน่ๆเลยไปเชื่อหัว
หัวมันหรือว่าหัวหมู
พันมันแน่ๆเลยเนี่ย
พันแข้งพันขาแล้วแบบนี้นี่
โอ้ นี่
เอาป๋า
โขบแล้วนี่ยังมีหัว
ว่า
เอาตอนไหนอีก
นี่นี่นี่
ตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่ได้ไถเนาะ
อืม
รอนะครับรอต่อไปนะครับก็
เอาเองเอา
เอา
โอ้นี่มันเน่าแล้วนี่
ไม่ต้องต้องเอาจมูกดมดูถ้ามันเน่า
อย่าอย่า
หายไปวะคนอ้วน
นี่
โอ้เอาแต่ต้นใหญ่ๆ
เอานะครับก็โอ้
เยอะนะในตรงนี้นะ
คนอ้วนเขาจะดึงไงคนอ้วน
คลิปนี้นะครับก็รออีเขียวเขาใส่น็อตนะครับน็อต มีแค่สองตัวแล้วก็บานไปตัวหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็
น่า เจ้าของเขียวอยู่นั่นนะ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม
อย่าไปลงแต่รถรถหลุด
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้ อู้
อุ้ย
แถมแถมแถมหน่อย
อืม อู้ผีเบ้า
ทำดินไปด้วย
ผีเบ้าทำไมหัวใหญ่จัง
แถมหน่อยแถมหน่อยโอ้โหอาการลบลบ
โอ้โห
เมืองคลังนะ นู่นู่นู่เรียกมุ้ยนู่
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องเอาสายเขมรหน่อยเพราะว่าเอฟซีเขมรเยอะนะครับ
อันนี้ให้สองคนนอน
เหนื่อยไหม
จากประเทศ กัมพูชา
ไหนไหน
นี่แหละให้สองคนเอา
นายนี่ไปเอาลูกใครพันพันต้นไม่ให้ที่จับเลยแหละ
ตัวใช้แรงงานเด็กอีกบัดนี้
เอาเอากันเอา
เออกันเอา
ไอ้ขึ้นเว้น
เออเราแต่โยกโยก
ขึ้นมานี่
โยกโยก
เอาโยกโยก
โยกกัน
โยกด้วย
โยกโยกก่อน
โยกกัน
เออนั่นแหละโยก
ไงโยกไปฝั่งนี้โยกฝั่งนี้
โยกไปข้างหน้านั่นแหละ
โยกไปฝั่งหน้า
นี่โยกก่อน โยกก่อน
<laughs>
เออ
เออนั่นแหละ
เออ
โอ้โห
อุ้ยยาว
อย่าไปเหยียบไปดิเหยียบไปมันก็ไม่ขึ้นดิ
อุ้ยยาวเลย
โอ
นั่นแหละไม่กินข้าว
้
ใครไม่กินข้าวอ่ะ
ไอเอกก็กินแต่ข้าวเฉยๆแต่งานไม่ทำไอเอกนะ
เอกกินข้าวทำไม่ทำ
เอ้ย
ถอนนะก็
เอามาเก็บไว้หน่อยเอามาเก็บไว้หน่อย